ในวันที่แบรนด์จีนรุกหนักขนาดเนี้ยมันพอจะมีวิธีไหมที่ทำให้ KOL Marketing เนี่ยประสบความสำเร็จ
ถามว่าณวันเนี้ยในวันที่แบรนด์จีนรุกหนักมันก็พอมีทางอยู่ที่ KOL หรือ Influencer Marketing นะคะมันจะสามารถช่วยได้หนึ่งเลยก็คือผู้ประกอบการหรือตัวแบรนด์เองเนี่ยจะต้องรู้ว่านอกจากจุดแข็ง core value ของเรามันคืออะไร เราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้ Influencer KOL แบบไหนที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของเรา เราจะวางแผน strategy ยังไงให้เข้าถึงกลุ่มนั้น แล้วกลุ่มลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความแตกต่างเนาะเราจะเข้าถึงแบบไหนก็จะต้องวาง mood and tone voice strategy การรีวิวต่างๆ ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าของเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกอันนึงเลยก็คือประเภทของ KOL เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่เราควรที่จะต้องให้ความสำคัญ ถ้าวันนี้แบรนด์เราโอเค เรามีจุดแข็งเรามีข้อดีที่แตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆแล้วณ position แบรนด์ของเราวันนี้เราเป็นแบรนด์ที่ใหญ่หรือยัง ถ้าแบรนด์เราใหญ่แล้วโอเค สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเรา หรือประสบความสำเร็จอาจจะเป็นตัว Influencer ที่เล็กๆแบบ nano micro ที่จะสามารถสร้าง trust ระหว่างตัวแบรนด์เรากับลูกค้าให้เขาเกิดความเชื่อแล้วก็รักในแบรนด์ของเรา แต่ถ้าวันนี้แบรนด์เราโอเคค่อนข้างใหญ่แล้วในระดับหนึ่งมี awareness ค่อนข้างดี ซึ่งอีกอันนึงก็คือถ้าวันนี้แบรนด์เราใหญ่แล้วอะค่ะ เราควรที่จะให้ความสำคัญใน part ของ Influencer ที่ดูในเรื่องของตัวใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะ mix ผสมกับตัวเล็กๆเพิ่มเติม เพื่อให้ณวันนี้ยังรักษาระหว่าง relationship ของแบรนด์กับ Influencer อันนี้คือเป็น key ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
แล้วทีเนี้ยแบรนด์ไทยควรจะเอาจุดแข็งอะไรมาสู้ ควรจะเอาจุดแข็งอะไรมาให้ KOL เนี่ยนำเสนอเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างหรือว่าเพื่อต่อกรกับแบรนด์จีน
จุดแข็งที่จะทำให้แบรนด์ของเราอะค่ะ สามารถชนะแบรนด์จีนได้จากการทำ KOL Influencer ก็คือการที่เราเข้าใจ nature พฤติกรรม behavior ของคนไทย เราเข้าใจผิวของคนไทยเป็นยังไงเรายกตัวอย่างสกินแคร์นะคะ หรือเขาชอบแบบไหน เราสามารถเอาตรงนี้ค่ะเป็นจุดแข็งในการที่จะสร้าง storytelling ร่วมกับ KOL เพื่อให้แบรนด์เนี่ยสามารถที่จะชนะแบรนด์จีนได้
คือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าจะไปแข่งกับแบรนด์จีนในเรื่องของราคาเนี่ยแบบให้ถูกกว่าจีนเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะงั้นก็เลยคิดว่าเราควรจะเอาอะไรมาสู้อะเอา value เอาคุณค่ามาสู้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
จริง ๆ แล้วแบรนด์ทุกๆแบรนด์ทุกๆ product เนี่ยมันมี value ในตัวของมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาตรงเนี้ยมาเป็น point หลักในการที่จะทำให้แบรนด์เราสู้แบรนด์จีนได้ คือในแง่ของราคานะคะไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้ว
ไม่มีทาง
ใช่ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ advance ขึ้นไปได้อีกทำให้แบรนด์เราสู้แบรนด์จีนเนี่ยก็จะเป็น value บวกกับ storytelling ของ nature คนไทยของแบรนด์ของเราเป็นสิ่งที่ทำให้แบรนด์จีนไม่มีทางทำได้
ก็คือว่าให้ KOL มารับผิดชอบในการเล่าเรื่อง storytelling อย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง KOL เขาก็จะเข้าใจในมุมนี้ แล้วก็สื่อถึงกลุ่มลูกค้าของเราที่เป็นคนไทยเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น
อืม